ข้อสอบข้อนี้มันกวนนิดนึงอ่ะ น้องๆพอจะเข้าใจไหมน้องว่าธนกิจเนี่ยมันมันนั่งอยู่แล้วสิริสิรินทิพย์เนี่ยมันยืนดูอยู่ ในขณะที่รถ รถอะไรไม่รู้แหละอาจจะเป็นรถไฟหรือรถอะไรก็ช่างนะครับ รถอะไรหัวตู้ขนาดนี้ครับพี่อ่ะ มันครึ่งรถลูก พูดถึงรถนี้ช่วงนี้มีข่าวอ่ะการเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแต่น้องเห็นไหมว่าลูกบอลมันเป็นยังไง พี่ว่าหลายคนจะ ข้อนี้พี่ไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะพี่ว่าหลายคนมั่ว จริงๆเพราะว่าใครจะมาสังเกตอะไรแบบนี้น้องรู้ไหมว่าลูกตุ้มเนี้ยมันเคลื่อนที่ไปทางเนี้ยมันแปลว่าอะไร หยุดเลยเหรอ อย่าใช้คำว่าหยุดสิ สมมติว่าเราอ่ะพวกเรานึกภาพตามเหมือนเรากำลัง นั่งท้ายรถสองแถว และถ้ารถมันสตาร์ทพุ่งไปตัวเราเป็นยังไงครับ ตัวเราจะไปกับรถหรือตัวเราจะ หันไปตรงข้ามกับรถ ตรงข้าม ตรงข้ามยังไงเช่นรถไปปุ๊บกูก็ รู้ไหมมันกฎข้อไหนของนิวตัน มั่ว กฎข้อหนึ่ง วัตถุ จะพยายามรักษาสภาพเดิมที่มันเป็น เก็ตไหม อ่ะคิดภาพตามนะสมมุติว่าเรากำลังนั่งหลังกระบะ แล้วหัวเราเนี่ยมันอยู่กับถนนตำแหน่งนี้ แต่รถมันไปเนี่ยมันเกี่ยวขาเราไปด้วย แต่หัวเราเนี่ยมันรักษาสภาพที่มันอยู่ตำแหน่งนี้ไว้ ขาไปแต่ว่าหัวไม่ไปมันก็เลยเกิดอาการเงิบเก็ตหรือยัง อ่า กับ ถ้าสมมุติน้องกำลังขับรถไม่ใช่พ่อกำลังขับดีๆแล้วน้องนั่งท้ายกระบะ แล้วพ่อเบรก หัวเราเนี่ยมันกำลังไปกับรถปื๊ดแต่รถมันมาเบรกเบรกเนี่ย หัวมันไปเหมือนเดิมแต่ขาเนี่ยมันมันเบรกไปกับรถเก็ตไหม ทำไมถึงไปกับรถเพราะว่าขามันติดรถ รถเบรกขาก็เบรกแต่หัวมันไม่เบรกอะทำไงครับ ปึ้งอย่างนี้เลยนี่คือกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันคือมันจะรักษาสภาพเดิมเก็ตไหม อ่ะเหมือนเราดูการ์ตูนกำลังวิ่งอยู่ปึ๊บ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  ตัวเนี่ยตกลงไปที่พื้นแล้วแต่หัวเนี่ยยังอยู่กับที่ อ่ะนี่หลักฟิสิกส์เลยนะอ่ะ ดังนั้นมันก็จะใช้ความรู้ประมาณนี้แต่ทีนี้ น้องๆคิดภาพ ถ้ารถตัวนี้เคลื่อนที่แต่มันไม่ได้บอกนะพี่ถามถ้า V มันคงที่ ลูกบอลตัวนี้จะเป็นยังไงลูกตุ้มนี้ มันจะมีมุมไหม มันจะไม่มีมุมครับ ถ้ารถตัวนี้มันมีความเร็วคงที่ เหมือนเราอยู่ เหมือนเราเกาะเสาอยู่น่ะ ถ้ารถมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่เป็นไงครับ เราจะโยกไหม ไม่โยก ตัวเราจะตรงเลยใช่ไหม แปลว่าพี่ถาม ถ้าตัวนี้เปรียบเสมือนกับหัวเรา ทำยังไง รถคันนี้มันกำลังเร็วขึ้นกว่าเดิมหรือมันเบรก คิดดีๆ คิดดีๆ มันไม่คงที่แล้วแหละ ถ้ามันคงที่เนี่ย อ่ะ จดแล้ว ถ้ามันคงที่เนี่ย ลูกบอลมันจะนิ่ง แต่ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย แปลว่ามันกำลังอยู่ในกรณีไหน ระหว่างเงิบกับพุ่งไปข้างหน้า มันกำลังพุ่งไปข้างหน้าตามรถ แสดงว่ารถกำลังเบรก เก็ตไหม แปลว่ารถตัวนี้ รถกำลังเบรก เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้อนี้ใครจะไปนึกถึงออก ขนาดพี่อ่านเฉลยมันก็ยังไม่บอกนะว่ารถเบรก เอาจริงๆข้อนี้ให้กูคิดเองอีก ขนาดว่ามีเฉลยแล้วยังงงอีกนะ รถมันเบรกปั๊บ สิรินทิพย์ อ่ะ ทีนี้อ่านโจทย์เนาะ ข้อใดจะไม่ถูกต้อง นางสิรินทิพย์รับรู้ถึงความเร่งของรถ รับรู้เนี่ยไม่ใช่ว่าวัดความเร็วได้นะ ว่ารถความนี้เขาเร็วเท่าไหร่ อีเนี่ยไม่ต้องไปจ้าง อ่า ตำรวจไม่ต้องซื้อกล้องมาแล้ว เอาอีสิรินทิพย์นี่ไปยืนดู รถคันนี้ความเร็วร้อยสิบ โอ้โห ยังกับเยนยานทิพย์ สิรินทิพย์รับรู้ถึงความเร่งของรถ ในขณะที่ธนกฤตไม่รับรู้จริงไหม พี่ถามถ้าน้องเป็นสิรินทิพย์รถเบรกน้องรู้ไหม มึงไม่รู้ว่ารถเบรก รู้สิ แล้วนั่งในรถอะรู้ไหม รู้ พี่ถามมันจะรู้ได้ยังไงไอ้นี่ ขนาดนอนอยู่มันยังรู้เลย ใช่ไหม หลับตาอยู่ พี่ถามไอ้ธนกิจจะเป็นยังไง ถ้ารถเบรก มันจะหงายเหรอ จะพุ่งไปข้างหน้าสิ ใช่ไหม มึงเริ่ม เริ่มงงกับกฎฟิสิกส์แล้ว ไอ้ธนกิจมันรู้ครับ ต่อให้มันหลับอยู่หัวมันโขกแน่นอน เห็นไหม หัวมันจะไปพร้อมกับลูกตุ้ม อ่ะ ดังนั้นข้อนี้ผิดครับ ผิดตรงไอ้ธนกิจนี้เซ่อเกินไป ถ้าไม่รับรู้เนี่ยกูว่าหลับลึก โจทย์ต้องบอกนะว่าธนกิจหลับลึก แต่มันไม่ได้บอกไง ในมุมมองของธนกิจแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุเป็นศูนย์ ธนกิจแรงลัพธ์เป็นศูนย์รู้ได้ไง อ้าวเก็บข้อนี้ไว้ก่อนไม่รู้ข้ามไปก่อนในมุมมองของสิรินทิพย์ความเร่งของรถโดยสารเป็นศูนย์จริงไหม น้องอย่าพึ่งรถมันเบรกความเร่งเป็นศูนย์ไหม ความเร่งต้องเป็นอะไร ความเร่งต้องน้อยกว่าศูนย์คือติดลบ แต่ว่าอันนี้น้องๆอย่างงนะลูกความเร็วคงที่ตัวนี้เอาออกด้วยเดี๋ยวมันจะงงมันคนละกรณีกันพี่แค่บอกว่ามันมันจะดิ่งอย่างเงี้ยถ้า v คงที่แต่ถ้าแบบนี้รถกำลังเบรกแต่ถ้าลูกตุ้มมันมาอย่างเงี้ยแปลว่ารถกำลังอะไร รถกำลังไปกำลังเร่งกำลังสตาร์ทกำลังจะเหยียบคันเร่งละ อ่ะดังนั้นข้อนี้ความเร่งเป็นศูนย์ผิดครับต้องบอกว่าความเร่งน้อยกว่าศูนย์ ความหน่วงนั่นแหละนะรถกำลังเบรกข้อสี่อ่ะถ้าข้อสี่ถูกตอบสี่ถ้าข้อสี่ผิดตอบสอง เอาเด้อตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ ข้างหลังอยากตอบไหม ให้ข้างหลังมานั่งข้างหน้าข้างหน้ามานั่งข้างหลัง ได้แต่คนได้แต่มองเธอข้างหลัง เคยฟังไหม ได้แต่แทงเอ้ยไม่ใช่ ทิศทางการเคลื่อนที่ของรถโดยสารและทิศของความเร่งของรถ โดยสารเป็นทิศเดียวกัน ทิศเดียวกันไหมครับ ความเร่งเป็น ความเร่งเป็นลบเนี่ยแปลว่าความเร่งไปทางไหน เออบอกไปแล้วนะข้อเมื่อกี้ว่าความเร่งมันจะมีทิศตรงข้าม แต่ความเร็วเนี่ยไปข้างหน้า ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ สองครับน้องๆจำไว้ น้องๆเคยนั่งคุยกับเพื่อนหลังกระบะไหม เคยน้องน้องนั่งคุยกับหลังกระบะในขณะที่รถวิ่งน้องเห็นเพื่อนเรากำลังวิ่งไหม คิดตามคิดตามฟิสิกส์ฟิสิกส์ อ้าวเดี๋ยวมันจะเข้าใจเองพี่ถามเรานั่งคุยกันหลังกระบะเราเห็นรถกำลังวิ่งแล้วเราเห็นเพื่อนเราวิ่งไหม แต่ถ้าอีซิลินทิพย์นั่งกินซกเล็กอยู่ข้างๆถนนเห็นคนสองคนคุยกันวิ่งไหม เออเห็นไหม ทำไม อ๋อแล้วใช่ไหม สรุปว่าคนเราเนี่ยถ้ามันอยู่ด้วยกันสถานที่เดียวกันเนี่ยมันเป็นไงครับ มันจะไปด้วยกัน มันจะไม่รู้ว่าใครวิ่งแต่ที่จริงมันกำลังวิ่งไปกับรถถูกไหม แต่อีซิลินทิพย์นั่งกินซกเล็กอยู่เอาเฮ้ย ไอ้สองคนนี้ไปไหนวะอ่า เริ่มสอดรู้สอดเห็นทันทีนะครับก็นี่แหละ ดังนั้น ที่ต่างในเรื่องนี้ไอ้ธนกฤตเนี่ยมันเห็นลูกตุ้มกำลังไปเนี่ยแต่พี่ถามมันได้รู้สึกอะไรไหม มันไม่รู้สึกหรอกเพราะมันกำลังนั่งคุยกับลูกตุ้มอยู่ <laughs> กำลังนั่งจ้องอยู่ ชีมีโจได้ชีมีโจได้อยู่นะครับพวกเราเคยดูโฆษณานี้ไหม นอนชาเขียว ไม่ทันนะสิสิรินที่มันเห็นไงแต่ว่าไอ้ธนกิจมันไม่รู้นะจบ